Know that I'm just going insane.
อ่าแล้วก็คุณโอนของให้เขาก่อนแล้วก็เขาก็ขับรถหนีคุณเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เขามากันกี่คนครับ
เขามากันสองคนครับ
อ่า แล้วเขาใช้รถยี่ห้ออะไร
รถเก๋งอะครับที่แบบไฟหน้าสี่เหลี่ยมอะครับ
อ่าสี่ประตูหรือสองประตู
สองครับ
มากันสองคนสี่ประตูนะรถสีอะไร
รถสีส้มครับผม
รถสีส้มนะมีลายไหม
มีลายครับ
อ่าแล้วคนที่บิดคุณไปนี่เขาแต่งตัวยังไง
เขาใส่เสื้อสีดำแว่นตาสีดำครับ
เป็นสูทดำใส่แว่นตาดำนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่แก๊งยากุซ่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าคุณพอจะจำชื่อเขาได้ไหม เขานี่ชื่อซาร่าใช่ไหมที่อยู่แก๊งยากุซ่าด้วยกัน เนี่ยเนี่ยคนที่ คนที่ทวิตนี่ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
เขามาด้วยกันใช่ไหมสรุป
ใช่ครับเขามาด้วยกันครับ
ผมจะพาไปชี้ตัวแล้วกันนะว่าใช่เขาหรือเปล่า
โอเคครับโอเคครับ
คือว่า
ก็คือ
อ่าเนี่ยคู่กรณีก็คือคนที่มาแจ้งความนะ
คู่กรณีก็คือคนที่มาแจ้งความนะ
ครับผมครับผม
เขาโดนบิดเหล็กไปห้าสิบ
เขาโดนบิดเหล็กไป
ห้าสิบท่อนปะ
ห้าสิบท่อนปะ
ใช่ไหม
มีหลักฐานหรือเปล่าครับมีหลักฐานหรือเปล่า
ก็คือคุณคุณ คุณได้ไปกับ คนที่บิดเงินไหม
ผมเหรอผมผมก็ไปอะแต่คุณมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะว่าผมบิดอ่ะ
อ่าแสดงว่าคุณยอมรับว่าคุณไปกับคนที่บิดใช่ไหม มันลั่นออกมาแล้วเมื่อกี้
อ่ะผมมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
พี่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 บอก
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไปกับเขาคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อซาร่าครับ
อ่าคุณซาร่านะคุณซาร่าเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไปด้วยกันกับคนที่บิดเงินเขาใช่ไหม
เขาใช่ไหม
ใช่ครับไปด้วยกันครับเขาเป็นคนรู้จักผมครับ
อ่าแล้ว
อ่าแล้ว
แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ
อ่าเป็นคนรู้จักผ่านๆไกลๆครับไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่สนิทกันครับ
อืมแล้วเขาชื่ออะไรครับคนนั้น
อ่าผมไม่ไม่ทราบชื่อครับผมเรียกเขาว่าอย่างเดียวผมเรียกเขาว่าพี่อย่างเดียวครับผมไม่ทราบชื่อเหมือนกันครับ
แล้วคุณไปเจอเขาได้ไงฮะ
ผมไปคุยกับเขาครับ ผมถามว่าพี่พี่พี่เล่นคนเดียวเหรอ เออ ถามว่าพี่พี่ทำงานคนเดียวเหรอครับ ผมขอทำงานด้วยได้ไหมครับ ผมบอกเขาแบบนี้
หรอครับแล้วเอ่อใน อ่าคุณอะไรนะอ่าคนที่มาแจ้งความนี่คุณชื่ออะไรนะ
สมิงครับสมิงครับ
อ่าคุณสมิงเห็นคนนี้
โหลโหลโหลไปไปทำงานได้เลย
เห็นคุณซาร่าเนี่ย นั่งรถไปด้วยกันกับคนที่บิดเงินคุณใช่ไหม
ใช่ครับเขานั่งไปด้วยกันครับ
อืม เขาบิดเหล็กไปห้าสิบไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคุณ สมิงคุณสมิง
ครับผม
คุณมีหลักฐานในการซื้อขายไหม
ไม่ได้แคปไว้ครับ
ไม่ได้แคปนะ โอเคครับไม่ได้แคปเนาะงั้นก็เดี๋ยว คุณจำรูปประพันธ์สันฐานของคนที่บิดคุณได้ไหม
ไหนพูดอะไรกันผมไม่เห็นได้ยินเลยอ่ะได้ยินผมปะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ฮัลโหลครับ ได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินยังครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วคุณได้ยินผมไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วคุณได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยิน เมื่อกี้หูดับครับ
อ่า ก็สรุปว่าคุณไปกับ
ก็สรุปว่าคุณไปกับ
อ่าคนที่บิดเงินเขาซึ่งเป็นผู้ผู้ต้องหานะ
คนที่บิดเงินเขาซึ่งเป็นผู้ผู้ต้องหานะ
ผมไม่รู้อย่างเดียวครับ
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ไม่ได้ครับ
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ไม่ได้ครับ
เพราะว่าคุณอยู่กับเขาอ่ะในระหว่างที่การซื้อขายเนี่ยคุณก็นั่งอยู่กับเขา ถ้าคุณไม่รู้จักจริงๆหรืออะไรจริงๆคุณน่าจะบอกเขาว่าเอ้ย ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะ
อย่างนี้มันไม่ดีนะ
ฟังนะครับ ผมเหม่ออยู่ครับ
มันมันใครก็พูดได้ครับคุณเอ่อการแก้ตัว
ใครก็พูดได้ครับคุณ การแก้ตัว
อ่าแล้วคุณจะเอายังไงกับผมต่อครับ
อ่าสรุปก็คือคุณ
สรุปก็คือคุณ
จะไม่ยอมรับใช่ไหมว่าไอ้คนนั้นน่ะเป็นเพื่อนคุณ
จะไม่ยอมรับใช่ไหมว่าไอ้คนนั้น
เป็นคนรู้จักเฉยๆครับ ไม่ใช่เพื่อนครับ ไม่ได้เป็นอะไรกัน
เอาหลังจากที่เขาซื้อขายกันเสร็จแล้วคุณไปเนี่ยเขาไปส่งคุณที่ไหน
หลังจากที่เขาซื้อขายกันเสร็จแล้วคุณไปเนี่ยเขาไปส่งคุณที่ไหน
ส่งผมที่อู่ครับ ผมผมบอกเขาว่าพี่พาผมไปเอารถหน่อย ผมจะไปเอารถไปทำงานรอบเมือง แค่นั้นครับ แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
เอ่อผู้ผู้ที่แจ้งความมาเนี่ย
แต่ผู้ผู้ที่แจ้งความมาเนี่ย
ตอนที่เขาซื้อขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอดูบัตรประชาชนคนนั้นนะ อ่าคุณซาร่านามสกุลอะไรครับ
นามสกุลยากูซ่าครับ
อ่าซึ่งมันเป็นอะไรที่เป๊ะมากซึ่งคนนั้นที่ ที่อ่าผู้ที่ผู้ที่บิดของเขาไปเนี่ยซึ่งเป็นนามสกุลยากุซ่าเหมือนกันมันจะเป็นอะไรที่เป๊ะไหม
เออ <laughs> คุณตำรวจจะเอายังไงกับผมต่อครับ จะปรับหรือจะจับครับ แค่นั้นพอ
ขำด้วย
เอาง่ายๆเอาเอาเอาง่ายๆเลยคือคุณตามตัวคนที่บิดมาให้ผมได้ไหม
แม่
นี้ผมไม่สามารถติดต่อกับเขาได้ครับ
ทำไมครับก็คือหลังจากไปส่งคุณที่อู่ก็คือไม่ได้ติดต่อกันว่างั้นเหรอ
ต่อกันว่างั้นเหรอ
ขาดการติดต่อกันเลยครับ
อ่างั้นก็ยังไงคุณก็ต้องเป็นผู้ต้องหาอยู่ดีนะ เพราะว่าคุณไปด้วยกันแล้วก็ซึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจสอบอีกทีนึงไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถหรือกล้องตามที่ทำงานต่างๆเพื่อสาวหาผู้ต้องหาอีกคนนึงถ้าเกิดคุณให้
ถ้าเกิดคุณให้
ถ้าเกิดคุณเกิดอ่าให้ความเท็จผมในครั้งเนี้ยคดีคุณก็จะหนักกว่าเดิมนะ
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวไอ้แม็ก
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
งั้นคดีของคุณจะอยู่แค่ สมรู้ร่วมคิดนะ
อ้าวแล้วผมสมรู้เรื่องคิดได้ไง ผมแค่นั่งไปกับเขาผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องไม่ได้ครับเพราะว่าคุณเรียกเขาพี่ซึ่งการเรียกว่าพี่เนี่ยมัน มันต้องช่ำชองหน่อยแล้วแล้วอีกอย่างนามสกุลของคุณอ่ะมันตรงกันอ่ะ คุณจะบอกว่านามสกุลเดียวกันแต่ไม่เคยเจอกัน อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอ
คู่คู่กรณีคู่กรณี
คู่กรณีคู่กรณี
โอเคครับ จะเอายังไงต่อกับผมก็บอกได้เลยนะครับ
ก็สรุปคนนี้เข้าไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ตอนที่อยู่อู่เขาขี่รถไปด้วยกันครับ
อ้าวแล้วบอกไปส่งคุณลงที่อู่ คุณให้คุณให้การผมกลับไปกลับมานะเนี่ย
มานะเนี่ย
อะไรนะครับ ใช่ผมหรือเปล่าครับ มันมันมีหลายคนนะครับ ก็ผมเอารถที่อู่ไปครับ ผมนั่งไปครับ รถที่อู่
เอาเป็นว่าคุณมีหนึ่งคดีเป็นสมรู้ร่วมคิดนะ
อ่าโอเคครับ ได้ครับ จะปรับหรือจะจับครับ
อ่าการที่สมรู้ร่วมคิดนะครับผมหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทจำคุกอยู่ที่สิบนาทีแล้วก็ผมขออนุญาตค้นตัวคุณด้วยนะเพื่อ ดูว่าคุณมีสิ่งผิดกฎหมายไว้ในตัวหรือเปล่า เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ค้นตัวหน่อย
ตรงนี้เลยเหรอ่ะ อืมพ่อค้ารายใหญ่ไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้าง
มีมีปูนสามสิบแปดอันครับ แล้วก็กัญชาแพ็คสามสิบแปดแพ็คครับ เอ่อในตัวเขาก็มีปูนอยู่สามสิบแปดถุงครับ แล้วก็กัญชาแพ็คอีกสามสิบแปด แพ็คครับ
โอ้ นี่ นี่คุณเอเย่นใหญ่หรือเปล่า
อ่า พอดีผมซื้อขายครับ ซื้อขายส่วนตัวครับ
แล้วคุณพกของขนาดนี้เนี่ยนะเข้ามาในโรงพัก
ผมดูดเยอะครับตำรวจ
โอ้โห
แล้วแล้วก็ขายเยอะด้วยครับ
นี่ติด ติดงอมแงม
แล้วก็ขายเยอะด้วยครับ
โหจำหน่ายด้วยเหรอ
จำหน่ายด้วยเหรอ
อ่า เหมือนแบบว่า เหมือนผมเสพเยอะเกินไปอะครับ ไม่เชิงว่าขายนะครับ แต่เหมือนผมเสพเยอะเกินไปอะ
โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ยคุณ อ่างั้น
อ่าผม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 ยินดีให้ตำรวจยึดนะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ จับจำคุกได้เลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ
ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะขอแจ้งแจ้งข้อหาคุณก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ามีปูนอยู่สามสิบแปด ไอ้ยึดยึดของได้เลย กัญชาแพ็คอีกสามสิบแปด อย่างละห้าร้อย
เดี๋ยว
เจ็ดสิบ
โอ้
คูณห้าร้อยสามหมื่นแปด
ย
อ่าคุณมีของกลางทั้งหมดเจ็ดสิบหกชิ้นนะ
ครับผม
ก็จะเสียค่าปรับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันนะครับผม
หมดละ
ครับผม
ชิ้นละห้าร้อยนะ
ห้าร้อยนะ
อ่าผมแจ้งข้อหาให้ฟังอีกทีนะ
หายฟังอีกทีนะ
ฮัลโหลพี่ได้พูดไหมแป๊บนึงผมขอรีเกมแป๊บผมดัก
ครับผมโอเคครับ
ก็คือของคุณมีของกลางอยู่เจ็ดสิบหกชิ้น ซึ่งปรับเป็นเงิน สามหมื่นบาทรวมคดีสมรู้ร่วมคิด อ่าแล้วก็จำคุก สามร้อยเก้าสิบนาทีนี่คือเบื้องต้น
คุณตำรวจครับ ประกันตัวได้ไหมครับ เนี่ย
คือสามร้อยเก้าสิบนาทีได้เป็นเบื้องต้นแต่ผมจะลดให้คุณเหลือแค่สี่สิบนาที
เหลือแค่สี่สิบนาที
แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วมามา อ่าคุณ
ครับผม
อ่าตอนคุณรับซื้อขายเหล็กเขาให้ราคาคุณเท่าไหร่
เขาบอกให้ร้อยครับ
อันละร้อยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วห้าสิบอันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะนี่นะค่าเสียหาย
ครับผม
ก็
ขอบคุณตำขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะครับ
ครับผมก็ผมช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เท่านี้แหละครับ
ครับผมขอบผมขอบคุณมาก
ก็คราวหน้านะถ้าจะนัดซื้อของซื้อของซื้ออะไรซื้อขายกันนะอยากให้ถ่ายเป็นวิดีโอหรือว่าแคปรูปไว้เพื่อที่ที่จะมีหลักฐานในการมัดตัวเขา
ครับผมก็ครั้งหน้าผมจะแคปรูปแล้วก็อัดวิดีโอไว้ครับ
แล้วก็อีกอีกอย่างเลยสำคัญมากคือถามชื่อเขา
โอเคครับผม
อ่าก็มีเพื่อนก็บอกต่อๆกันไปมันจะได้ไม่ต้องเป็นตกเป็นเหยื่อแบบนี้
โอเคครับและอีกคนนึงนี่คุณตำรวจจะทำไงนะครับ
ครับผม อีกคนนึงเดี๋ยวผมจะรอให้สายของผมทำการล่อซื้อหรือว่าล่อจับ
โอเคครับ
ถ้าเขาติดหลุมพรางผมก็จะดำเนินคดีตามตามนั้นนะ
ครับผมขอบคุณคุณตำรวจมากมากครับผม
ครับผมครับครับโอเคครับ
ครับผมผมไปแล้วนะครับ
ครับครับโชคดีครับ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.